สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy เนี่ยนะฮะวันนี้นะครับเรากลับมาบ้านเก่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะก็คือ เป็นเกม Slendrina อีกแล้ว เกมเนี้ยผมเล่นจนเบื่อแล้วนะ แต่มันไม่มีทางไปจริงๆไง วันนี้ก็เลยกะที่ จะมาเล่นอีกทีหนึ่ง แต่ดูจากภาพแล้วนี่มันเปลี่ยนไปอยู่นะหมายถึงสีมันนะ โอเคครับผม ก็เป้าหมายเดิมนั่นแหละครับ ให้เราตามหาสมุดนะครับ ผมมันก็เขียนอยู่นะว่า book อะ ประมาณ8เกยอะไรวะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นพี่ยังไม่พร้อมเลยน้องใส่เต็มเหนียวไม่ได้นะพี่จุกกะนี่ ให้ตายเถอะ รู้ว่าเสียงเกมมันเบาเกินไปนะอยากได้แบบ ดังๆแบบขนลุกเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะไม่ใช่อะไรครับ มันไม่มีคลิปจริงๆว่าจะทำแบบคอนเทนต์เล่าเรื่องผีว่าไม่รู้จะเล่าอะไรดีนะครับท่านผู้ชมมันไม่มีอารมณ์ในการเล่าไม่รู้จะเอาดึงอารมณ์บิ้วอารมณ์ยังไงท่านผู้ชมดูนะผมวันนี้ก็กลับมาเล่นเกมนี้แหละ ก็ดูเกมเก่าไปก่อนผมว่านะเกมแกรนนี่เนี่ยจะเป็นเป้าหมายต่อไปอีกแล้ว ไม่รู้นะครับเวลาเล่นเกมแกรนนี่ที่ไรเนี่ยคนดูโคตรเยอะเลยเป็นร้อยอ่ะ แต่เวลาเล่นเกมสยองขวัญแบบอื่นๆเนี่ยโอ้โหคนไม่ค่อยดูโคตรเซ็งเลยครับส่วนมากนะถ้าเป็นเกมเมอร์นะผมจะบอก เกมเมอร์นี่เขาจะเข้าไปดูช่องดังๆหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เอฮาร์ด็อกเกอร์นะครับผมแล้วก็พี่แป้งโอ้เชี่ยอะไรวะ พี่แป้งแล้วก็นัดปินโตนะเขาส่วนมากอ่ะ FC จะไปดู ช่องใหญ่ๆกันหมดแล้วครับคือเขาเป็นระดับเนาะมาดูผมสิ ยังอยู่ในเกมมือถืออยู่เลย อีกกี่ปีกี่ชาติฉันถึงจะมีคนดูเป็นพันเป็นหมื่นให้ตายเธอไอ้เวนเฮ้ย แต่ก็ช่างเถอะครับท่านผู้ชมทำเพื่อความรักครับเฮียแล้วคนมันรักในการทำ YouTube แบบยังไงก็มันเหมือนเดิม แต่ก็ทนดูไปเถอะครับท่านผู้ชมนะมัน นั่นแหละช่วยดูหน่อยเถอะนี่ผมเก็บ นี่ได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ2 อันแล้วครับ ที่ห้องนี้มันเชื่อมกันเลยนะ โอ้ยไม่ได้อินกับอะไรขนาดนั้นหรอกบอกให้นี่มันเป็นด่านที่ยากสุดๆเลยนะ ผมเล่นด่านที่ยากสุดๆเนี่ย กี่ครั้งแล้ววะน่าจะจำไม่ผิดน่าจะหลายครั้งอยู่ก็คือว่าผมจะ เก็บให้มันได้นี้ไงผมจะพาท่านผู้ชมน่ะไปดูด่าน ประมาณด่าน2ด่าน3อีกของ Slendrina ที่ผมเคยลงไปแล้วนั่นแหละผมได้ลงแค่ครั้งเดียวผมก็เลยอยากลงอีกครั้งหนึ่งไงเจ้าพวกด่านที่มันยังไม่ปลดล็อกอะไรอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมเพราะเราต้องเล่นสะสมไปเรื่อยๆนะมันถึงจะปลดให้เรา เฮ้ย ทำไมเราเดินเร็วขึ้นวะผมว่ามันเร็วขึ้นนะ เฮ้ยอย่าบอกว่ามีอะไรใหม่ปะเนี่ย ข <coughs> นาดเกมแกนนี่ภาคแรกเนี่ย มันยังมีอะไรใหม่เลยนะ ทำไมภาคนี้มันจะไม่มีอะไรใหม่เลยวะ สมุดก็ได้กุญแจก็ดี แต่ว่ากุญแจดีสุด ตรงที่ว่า มันไปได้ทุกห้องไง โอ้ยเสียดายกุญแจครับ ห้องนี้ไม่น่าเปิดเลยไม่มีอะไรเลยอะ ให้ตายเดี๋ยววะเสียดายกุญแจโคตรๆเลย เฮ้ยให้ตายเถอะผมว่ามันวิ่งเร็วขึ้นนะ ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ ไปดูนะนี่เห็นไหมวิ่งเร็วขึ้นวืบ Slendrina อยู่ข้างนอกแน่ๆเลยอะผมชินกับพวกผีประเภทนี้แล้วโอ้โหขี้มด เฮ้ย3แล้วจ้า ได้มา3มันแล้ว3เล่มแล้วจ้า เริ่มร้อนแล้วสิครับผมแคสเกมอยู่ในรถด้วย ตั้งแต่เป็นโควิดมาเนี่ยแคสเกมไม่ค่อยจะได้นานเท่าไหร่เพราะว่ามันจะชวนปวดหัวทันทีอะ เดี๋ยวไว้จะกลับมาทำคลิปแบบบ่อยๆให้ดูกันนะครับ ก็ ขอโทษนะครับที่หายไปอ่ะ หายไปประมาณ 3-4 วันแล้วแหละ มีคนคิดถึงบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยดูมันนานๆก็ไม่ได้เอ้ยเอ้ย มึงดักอยู่เลยไงระหว่างทาง เฮ้ยเอ้ย ไปยังไปแล้ว ดูสิเราเดินเร็วมากเลย วิ่งเลยนะเนี่ย ผมจะอ้อมไปที่ห้องแถวนู้นนะมันยังมีห้องอยู่ที่เรายังไม่เคยไปเลย ผ่านมา5 นาทีแล้วด้วย แต่ว่าเราต้องไปตรงไหนวะปึ๊บนี่ปะนี่แหละเอ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ย มาแล้วปะเนี่ยเออมาแล้ววะ นี่ ผมว่าตรงนี้แน่ทางออก เป็นทางตันนี้งานงอกเลยเนี่ย เฮ้ย นี่ เส้นทางนี้มันน่าจะเป็นเส้นทางที่ตอบโจทย์คณะกรรมการแน่ๆเลย หรือว่าไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์เลยนะเนี่ยโอ้ยตอบโจทย์จริงๆด้วยครับ มีกุญแจอยู่2 ดอกเดี๋ยวไปเปิดห้องนี้กัน ห้องนี้มันใช้กุญแจ เสียดายเลยเห็นไหมไม่มีอะไรเฮ้ยมันดูด จะเล่นโอ้ย แหมแล้วก็ดักอยู่แต่ตรงนั้นเลยนะ ติดแล้วเห็นไหม ไปแล้วครับ Slendrina มึงอย่านะ เหงื่อออกแล้วครับ ร้อน เย้ บ้าเอ้ย โอ้ย 6 เส้นทางที่มานี่ไม่มีครับ แถวนู้นนะเราหาดูหมดแล้วนั่นเหลือแถวนี้แหละที่เรายังหาไม่หมด มันเหลือที่สุดท้ายแล้วแหละเฮ้ย นี่ไง easy นี่มันไม่ใช่ด่าน easy นะ มันเป็นด่านที่ ยากเลยแหละ ด่านที่แบบยากสุดๆ แต่มันก็ไม่คารนามือผมหรอกบอกเลย เก็บกุญแจดอกนี้ครับ ดอกนี้ให้เธอ เฮ้ยมึงมาตั้งหลายที่เลยเหรอ ผมจำได้ว่ามันจะมีห้องห้องนึงที่มี Slendrina ยืนอยู่ผมยังไม่ได้ไปเลย เอ้ยไม่ได้อย่างงี้สิ เราไม่จำเป็นต้องไปแล้วได้เวลาออกไปจากที่นี่แบบ easy แล้วจ้า ได้เวลาแล้วครับมีไหมพอเรา เอ้ยพอเราขยับขึ้นมาเป็นเซียนเกมผีอย่างเงี้ย Slendrina หรือว่าค่ายแกนนี่เนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าเราควรทำไง อยากเล่นเกมใหม่ของค่ายนี้แล้วสิ นี่คือทางออกใช่ไหมมัน easy กว่าเดิมเมื่อก่อนผมใช้เวลาตั้ง เยอะ โอเคนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy นี่นะครับผมคลิปหน้านะฮะจะเป็นอะไรนะครับผมอย่าลืมมาติดตามนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะเนี่ยมันเหลืออีก2ห้องนะครับผมเนี่ยผมเคยไปแล้วแต่ว่าผมจะหาเวลาเล่นเกมนี้บ่อยๆ แล้วก็จะปลดล็อกด่านพวกนี้ให้ได้ตอนนี้ได้ 7,000 แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ แป๊บเดียวเองนะแต่ละด่านดูสิหรือใช่หรือเปล่าไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่หรอกไม่รู้แหละโอเคเราเจอกันใหม่ครับ